เพลงจีบให้ มีไหมคนที่เอ่ยชื่อ จะรักคนซื่อ
สวัสดีค่ะ
ไม่หลอกใคร
วันนี้
หากมีโปรดยิ้มมาให้ มาเป็นขวัญใจ
แอดก็มาขายของนะคะ
ให้หนุ่มตู้เพลง
มีนึ่งฟักทองนะคะ นึ่งฟักทองอร่อยมาก มัน หยดติ่งเลยนะคะ
ครับกราบสวัสดีพ่อค้าแม่ขายและลูกค้าที่มาเดินตลาดนัดเย็นนี้นะครับผม
รอที่นี่นะคะรอที่ท่าตะเกียบนะคะวันนี้
วันนี้บรรยากาศดีนะครับผมวันนี้ต้องขออนุญาตใช้เสียงนะครับ
กับข้าวก็
จัดกิจกรรมพิเศษนะครับนำสินค้ามาลดราคานะครับไทยช่วยไทยช่วงโควิดนะครับผมนำสินค้ามาลดราคานะครับผมเป็นอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับผมเป็น
มาเยอะเลยนะคะวันนี้ มีร้านข้างๆก็สินค้าก็เยอะนะคะผักสวย
สายชาร์จด่วนชาร์จไวเป็น power bank เป็นเต้าเสียบเป็นหูฟังนะครับผมเข้ามาสอบถามได้นะครับทุกชิ้นทุก
ๆนะคะ ผลไม้ก็มานะคะวันนี้
ชิ้นทุกสายเป็นของแท้นะครับผมนำมาลดราคานะครับ
สนใจมานะคะ ที่นี่ท่าตะเกียบมาเลยนะคะ
เข้ามาสอบถามได้นะครับผม วันนี้จะมีรางวัลจับเป็น power bank นะครับราคา750นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินสุ่มไปนะครับ
สินค้ามีเยอะเลยนะคะ จะแพนให้ดูนะคะ กล้วยก็มี ข้าวเหนียวก็มีนะจ๊ะ
คุณปูคุณแมว คุณแวว คุณแดง คุณเก๋คุณเก่ง
ก็ลงคลิปก่อนนะคะ สนใจมาที่นี่นะคะท่าตะเกียบ
โอ้คุณจิมคุณจุ๋มคุณ